ขึ้น Taxi อย่างไรให้ Aunjai ตลอดทาง คุณรู้ไหมว่าบนท้องถนนของกรุงเทพทุกวันนี้ มีรถ Taxi วิ่งรับผู้โดยสารอยู่กว่า 80,000 คัน ซึ่งการนั่ง Taxi นับเป็นการเดินทางที่สะดวกและสบายที่สุด แต่เราก็มักเจอปัญหาที่ตามมาจากการนั่ง Taxi ซึ่งที่เห็นบ่อยที่สุดคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการลืมของ ชิงทรัพย์ ลวนลาม และยังมีข่าวอื่นๆอีก แต่หากเราทราบถึงวิธีป้องกัน ก็จะทำให้เรานั่ง Taxi ได้อย่าง Aunjai มากยิ่งขึ้น หากคุณต้องใช้บริการ Taxi ทางที่ปลอดภัยที่สุดก็คือการโดยสารเป็นหมู่คณะ แต่คุณคงโดยสารด้วยกันหลายๆ คนไม่ได้ทุกครั้งหรอก คุณคงอยากถามว่า แล้วต้องทำยังไงล่ะถึงจะปลอดภัย เรามีคำแนะนำว่า หากคุณต้องโดยสาร Taxi คนเดียว นอกจากจะโบกคันที่ขึ้นป้ายไฟว่างแล้ว เมื่อเปิดประตูเพื่อบอกเส้นทาง ให้สังเกตดูอาการของคนขับว่าไว้ใจได้หรือไม่ หรือมีอาการมึนเมาหรือเปล่า ถ้าคุณดูแล้วท่าทางไม่น่าไว้ใจ ก็บอกว่าไม่ไปแล้ว อย่าได้เกรงใจ คุณสามารถบอกปฏิเสธไม่ไปได้ครับ แต่ถ้าดูแล้วว่าไว้ใจได้ และคุณตัดสินใจจะโดยสาร Taxi คันนี้ เมื่อขึ้นนั่งบนรถแล้ว ให้สังเกตดูว่าคนขับหน้าตาเหมือนกับรูปในบัตรหรือไม่ แล้วดูที่แผ่นป้ายสีเหลืองแจ้งทะเบียนรถที่ติดอยู่ข้างประตู ถ่ายรูปทะเบียนรถไว้เลยครับ แล้วส่งไปให้เพื่อน หรือโทรคุยกับเพื่อนไปเลย ให้คนขับได้ยินว่ากำลังอยู่บน Taxi ทะเบียนอะไร จากนั้นขยับตัวไปนั่งเบาะด้านหลังคนขับ เพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ทำอันตรายได้ยากกว่าที่อื่น สังเกตกระจกมองหลังด้วยนะครับ ว่าอยู่ในตำแหน่งปกติหรือไม่ และพยายามนำกระเป๋ามาปิดขาหรือวางปิดหน้าอกไว้ก็จะเป็นการดีนะครับ ทางที่ดีควรจะศึกษาเส้นทางล่วงหน้า แต่หากไม่รู้ทางจริงๆ อย่าบอกว่าไม่รู้หรือไม่ชินทาง แต่ถ้าคนขับถามว่าไปทางไหนดี ควรบอกว่าไปทางที่รถไม่ติด แต่ถ้าได้รับคำตอบว่าไปทางไหนก็ติด ก็ให้บอกว่าไม่ต้องใช้เส้นทางลัด แต่ให้ใช้ถนนเส้นหลักดีกว่า หรือหากทั้งคนขับทั้งคุณเองไม่รู้เส้นทาง ก็ให้ลงเปลี่ยน Taxi คันใหม่ไปเลยก็ได้ ระหว่างทางไม่ควรสนทนาเรื่องส่วนตัว ให้โต้ตอบเฉพาะเรื่องเส้นทางเท่านั้น และห้ามหลับเด็ดขาด ควรสังเกตเส้นทางและป้ายบอกทางต่างๆ หากรู้สึกว่าออกนอกเส้นทางให้โทรหาเพื่อน หรือขอลงจากรถทันที อย่าคิดว่าคงไม่มีอะไรโดยเด็ดขาด ระหว่างนั้นสังเกตอาการท่าทางของคนขับด้วย ว่าเอื้อมมือมาป้วนเปี้ยนแถวๆช่องแอร์หรือไม่ หากคุณเริ่มมีอาการมึนๆ เวียนหัว ควรขอลงจากรถตรงบริเวณที่มีแสงไฟสว่าง หรือผู้คนพลุกพล่าน แต่หากคนขับยังไม่ยอมหยุดรถ ให้เปิดประตูทางด้านซ้ายออกค้างไว้ เพื่อให้เป็นจุดสังเกตว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้น แต่หาก Taxi พาไปจอดที่เปลี่ยว อย่าเปิดโอกาสให้คนขับเข้าประชิดตัว ควรพยายามหนีออกมา แล้วร้องตะโกนให้คนช่วย จนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึง ก่อนลงจากรถก็อย่าลืมตรวจดูสิ่งของให้ครบด้วยนะครับ อย่ารีบลงจากรถจนเผลอลืมอะไรไว้ แต่หากบังเอิญคุณทำของตกไว้ หรือลืมไว้บนรถ Taxi แล้วมารู้ตัวทีหลังล่ะ เรื่องนี้หมอที่ไหนก็คงไม่มียากันลืม แต่มีวิธีอยู่วิธีหนึ่งที่ช่วยได้ ด้วยบริการ Taxi อุ่นใจของหายได้คืน ดอกจัน 1644 เมื่อคุณขึ้น Taxi ทุกครั้ง หยิบโทรศัพท์แล้วกดดอกจัน 1644 แล้วกดโทรออก จากนั้นบอกเลขทะเบียนและสีรถ Taxi ที่โดยสารทุกครั้งที่ขึ้นรถ Taxi เมื่อคุณลงจากรถแล้วเกิดลืมของไว้บนรถ หรือมีเหตุร้ายอื่นๆ สามารถโทรกลับไปที่ AIS เพื่อให้ตรวจสอบรายละเอียดที่มีการบันทึกเสียงไว้ เพื่อติดตาม Taxi คันนั้นได้ บริการดีๆ ให้ลูกค้า AIS ได้ใช้ฟรี เพียงปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ คุณก็สามารถนั่ง Taxi ได้อย่างอุ่นใจมากขึ้นครับ